สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับช่องครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน channel ครับผม
สวัสดีจ้าแม่นุชจ้า
สวัสดีครับพ่อเยี่ยมไอดอลหลังครัวครับ มื้อนี้
มื้อนี้พามากินขนมจก <laughs>
กินข้าวปุ้นเนาะครับเนาะ
น้ำยาปลาเค็งใหญ่บ่น้องเฟิร์น แล้วก็จะมีตีนไก่ใส่ตีนไก่ใส่ลูกชิ้นเนาะค่ะใส่เลือด ก็อิหยังคอมันบ่ลูก ก็จะมีผักก็สิมีผักอีตู่ถั่วงอก ผักกะหล่ำ ถั่วแล้วก็อิหยังก่อนนี่ผักชีลาว ขาดบ่ได้ก็คือนี่ค่ะ ปีกล้วยแล้วก็แคบหมูเนาะจ้ะ มาเด้อจ้าพี่น้องสุผู้สุคนอยู่ไกลอยู่ไกลฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะ มากินนำกันเด้อจ้ะ
มา
หิวแล้วมาแต่หนองปลาเมื่อยๆเนาะพ่อ
แม่บ้านพ่อบ้านมากินนำกันครับกินข้าวปุ้นนำกัน
มื้อนี้น้องเฟิร์นเป็นตากล้องให้จ้ะน้องฝนไปจับสลากอยู่เนาะค่ะ อืมตาแซ่บแท้พี่น้อง ขออนุญาตใส่พริกผงก่อน แดงจึ่งๆนะพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องฟังเล่าวเฮา มากินข้าวปุ้นนำกันครับผม
อืม เฟิร์นเนื้อน้ำยาท่า แซ่บอยู่ตัวล่ะ แอบไปหนองปลาเพิ่งมาเนาะจ้ะ
แซ่บครับแซ่บ
แคบหมู ไปตู้ อืมเสร็จ ขออนุญาตใส่มือเนาะพี่น้อง
ผู้ใดมักเผ็ดมักจางก็ เติมได้แล้วครับ อืม
อืม
แซ่บครับผมสุดสนายหนาด บ่มีหม่องบอกครับผม อืม
น้ำยากะทิ แซ่บค่ะ ปานใดเสียงสิหายดอก อืม ตีนไก่บักใหญ่เลย
มามาพี่น้องกินน้ำกัน แซ่บครับแซ่บ อืมบ่มีหมองบอก ลูกชิ้น พอมักลูกชิ้นกับเลือดครับ ตีนพอบ่ค่อยมักปานใด นะครับโอ้ย ยั่วเลยครับเนี่ย น้องฝนกับทั้งในเลิกเรียนน้องแม่ ฝนไปเรียน
จับสลากนะพ่อ แซ่บคักเนาะพ่อ กินหลายๆ เราก็ได้ไปนอน เฝ้าน้องปลาอีกพี่น้อง
อืม แซ่บครับแซ่บ มันมีหม่องบอกครับพี่น้องสุดใส่ในหนาด อืม
อืมแซ่บครับ
อืม
คำโอนะพ่อ อืม
อืม สุดยอดเลยครับ แซ่บ
โอ้เผ็ด
น้ำยาปลาเค็งนะครับ
มันคักเนาะ
สุดยอดเลยครับเนี่ย สุดใส่ไหนนานเลยบ่มีหม่องบอกเลยครับเนี่ย อืม อืม โอ้ย สองถ้วยแล้วพี่น้อง แน่นท้องแล้วแม่เอ้ย
กินหลายๆ
กินกิน อืม โทษครับผม โอ้แซ่บแซ่บครับ เผ็ดนี่สุดยอดเลยเผ็ด เรื่องเผ็ดนี่ อืม
อืม เผ็ด
อืม
เพิ่นมาปีใหม่เนาะมาเฮ็ดหุ่มมาเฮ็ดหยังมาเฮ็ด หุ่มบ่ มาเฮ็ด มารุมมาตุ้มกันเนาะ แซ่บเด้
พี่น้องมารุมมาตุ่มกัน
อืม
ม่วน เลยข้าวปุ้นสู้กันกินเด้อครับเด้อ นี่ครับ
ก้อนหลายๆเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แซ่บเลยแหล้ว
อืม
โอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง
บ่มีหมู่บอกครับ อืม
ผักอีกก่อน
อืมแซ่บไปดีแม่ สุดใจไหนหนาดบ่มีผมบอกแล้วครับผม แซ่บแห้ง อืมพอก็อิ่มแล้วบัด กินกินได้หลาย
คือสิอิ่มแล้วแต่น้อ
สองจานมันไงเลย โอ้ย เอาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วแม่น้ำมูล
แซ่บเพาะ
กินกินได้หลาย เออ ตัวที่ครับผม กินน้ำ โอ้ยแซ่บครับพี่น้องเอ้ย กลับมาจากกรุงเทพ กรุงไทยกะ สู้เฮ็ดกันสู้กันกินเนาะครับเนาะผมว่าแซ่บเลยข้าวปุ้นน้ำยาลาวน้ำยาไทยน้ำยาป่าแล้วแต่เฮา ใจมักเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กดคายนะครับเนาะ
จ้ะ
ถ้าว่าจาตัวใดที่บ่ดีก็ไปแม่นุชก็พอเยี่ยมก็ขอโทษขออภัยครับผม พอเยี่ยมก็ขอฝากช่องครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน Channel นำเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้แม่นุชพอเยี่ยมก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแห้งจ้า
บ๊ายบายครับผม